สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับ เป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังนะครับ ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกัน นะครับ ก็ มาพูดคุยกัน ในเรื่องของ สูตรนะครับ วันนี้ จะแนะนำสูตร 10 หน่วยบน 10 สูตรเลยทีเดียวเนาะ ก็ นำไปใช้งานกันสูตร 10 หน่วยบน ก็ นำเฉพาะสูตรที่ยังไม่พลาดนะมาให้ งวดที่แล้วน่าเสียดาย เนาะก็ จับชุด เข้าชุดโต๊ดเท่านั้นเองนะก็เข้า 450 เนาะ ตัวเลข 110 หน่วยก็ ผิดพลาดกันไป นะแต่ว่า เลขออก 504 ก็มีหลักหน่วยก็มีเลข 4 เพียงแต่ว่า เมื่อจับชุดโต๊ดแล้ว มันก็ ถ้าใครไม่คิดอะไรมากก็ใช้ 10 ชุดนี้ เนาะก็มีหลายท่านที่โชคดีนะ ก็ว่ากันไปสำหรับ งวดที่แล้วเนาะเรามาว่ากันงวดใหม่เลยนะครับงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมเนาะ แอดจะใช้สูตร 10 หน่วยบน ทั้งหมด 10 สูตรนะไปเร็วๆเลยนะใครไม่ทันก็แคป หยุดแล้วก็แคปหน้าจอเอาเนาะเพราะว่าตัวเลขค่อนข้างเยอะ ก็จะนำหลายๆสูตรมาเทียบนะครับหลายๆท่านบอกทำไมไม่ทำแค่สัก 2-3 สูตรเนาะ ก็ ถ้าอย่างนั้นก็ นำไปใช้เองละกันเนาะก็นำ3สูตรชอบสูตรไหนเอาไปใช้สูตรนั้นละกันเนาะแอดก็พยายามที่จะ แนะนำแบ่งปันสูตรเท่านั้นเองนะครับ เดินยาวไม่ยาวก็ลองนำไปวิเคราะห์คำนวณเอานะครับ ก็ 10 หน่วยบนนะครับสูตรที่ 1 6 7 8 9 0 สูตรที่ 2 7 8 9 0 1 สูตรที่ 3 2 3 4 0 1 สูตรที่ 4 9 0 1 2 3 สูตรที่ 5 7 8 9 0 3 สูตรที่ 6 0 1 2 5 9 เนาะ แล้วก็ สูตรที่ 7 2 3 4 5 6นะสูตรเรียงตัว สูตรที่ 8 9 0 3 6 8 สูตรที่ 9 8 9 1 5 6 สูตรที่ 10 2 3 4 5 7นะ ก็ทั้งหมดทั้งมวล 10 สูตรนะใครไม่ทันก็ หยุดทีละสเต็ปแล้วก็ แคปหน้าจอเอาเมื่อเปรียบเทียบแล้ว เลข 0 ถึงเลข 9 ก็จะเห็นได้ว่าเขาชนอยู่ที่เลข 0กับเลข 9 เยอะที่สุดนะทั้งหมด10สูตรชนที่7สูตรเลข9เลข0ก็เหมือนกัน ทีนี้ เลข1เลข2ชน5สูตรครึ่งหนึ่ง รองลงมาก็คือเลข3ชนที่6สูตรนะ ตัวรองก็คือเลข8เลข1เลข2นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อจับเลข0กับเลข9เลข3นะครับ เอาเลข0จับทั้ง10สูตรนะวิธีการทำ เลข0จับทั้ง10สูตรถ้าไม่พลาดนะก็จะจับได้แค่0550เท่านั้นเอง นะครับเลข9จับทั้ง10สูตรถ้าสูตรไม่พลาด นะก็จะได้9229 9449 9339จะได้3คู่นะสำหรับเลข9ทีนี้ก็ เป็นตัวรองก็คือเลข3ก็เลข3ก็จับได้39เหมือนกันนะ3อย่างอื่นไม่ได้ ทีนี้ ถ้า039เขาไม่มา จับสูตรดูแต่ถ้าสูตรไม่พลาดนะ สูตรไม่พลาดก็จะเป็น8228นี่8228นี้ก็น่าจะเป็นเลขชนกับเลข ดังเนาะเลขดัง วันที่28ก็ เลขเจ้าเนาะก็ เป็นไปได้หมดนะอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับแต่บอกกล่าวกัน นะแต่ที่เด่นๆก็คือ ที่วงเล็บวงกลมไว้ให้ก็คือตัวที่เด่น เด่นมาจากไหนเดี๋ยวค่อยดูกันไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนตัวชอบ39กับ50นะตัวที่ นี่ก็มีสูตรที่ขีดเส้นใต้ก็เหมือนกันนะ งวดนี้9จะมาอีกไหมนะครับ เว้นไป1งวดแล้วไม่มี9เนาะ ก็เป็นไปได้หมด หรือจะเป็นตัวอื่นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบ สูตรที่แอดนำมาคำนวณก็เลือกใช้เฉพาะสูตรได้นะครับเป็นบางสูตรนะครับ ถ้าชอบตัวเลขที่ ตัวอื่นอย่างเช่นเลข5เลข1เลข2เลข8อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ทำตามสูตรนะครับ ว่าไปตามสูตรนะ ขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับวันนี้แบ่งปันสูตรสวัสดีครับ